เพราะว่าถ้า ไม่มี พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าน ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบคือวันพรุ่งนี้เนี่ย ว่าถ้าได้ไม่ได้บรรลุธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุท่านจะไม่ลุกจากที่ แล้วก็ท่านก็สละชีวิตจนกระทั่งได้ บรรลุธรรม คือได้เข้าถึงพระธรรมกาย แล้วก็นำมาถ่ายทอดจนกระทั่งตกถึงพวกเรานี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้จึงมีความสำคัญมากทีเดียว ต่อตัวเราแล้วก็ ต่อเพื่อนมนุษย์แล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่อตัวเราคือเราจะเราก็ได้ มีความรู้ว่าในตัวเราเนี่ยมีพระธรรมกาย สามารถเข้าถึงได้ โดยวิธีหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ด้วยคำสอนของพระเดชคุณหลวงปู่ท่านนี่นะจ๊ะ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวของเรา ที่จะทำให้ เราได้ ปิดอบายไปสวรรค์มีความสุขในปัจจุบันแล้วก็ จะได้ ศึกษาความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แจ่มแจ้งยิ่งขึ้นทีเดียว มีที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง คือพระธรรมกายในตัวของเรานี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นท่านจึงมีความสำคัญมากเราต้องมาก่อนนะจ๊ะ ที่สำคัญต่อเพื่อนมนุษย์ คือคำสอนนี่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติทุกๆคน ไม่ว่าเขาจะ มี ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีความเชื่ออะไรต่างๆที่ แตกต่างจากเราซึ่งเป็นชาวพุทธก็ตาม แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ล้วนมีพระธรรมกายสิงสถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดทั้งสิ้น ซึ่งถ้าเขาทราบได้อย่างนี้ รู้จนกระทั่งวิธีการที่จะเข้าถึงได้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเขา มวลมนุษยชาติ ทุกๆคนในโลก เช่นเดียวกับที่เราได้รับประโยชน์ เพราะว่าโลกใบนี้ทั้งใบเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ จากการที่ได้ ปฏิบัติตามคำสอนที่ท่านได้บรรลุ ในวัน พรุ่งนี้เนี่ยจะวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบนี้นี่เองนี่แหละจ้ะ ที่เป็นเรื่องสำคัญมาก ชีวิตแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนี่นะจ๊ะ เป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับ ชีวิตในสังสารวัฏที่ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม เพราะว่าบางชาติ ที่เกิดมาก็ไม่ได้เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในยุคนั้น นี่อันตรายทีเดียวนะจ๊ะเราก็ต้อง ไปศึกษานอกพระพุทธศาสนา ซึ่งคำสอนก็มีทั้งถูกทั้งผิด ถูกมากผิดน้อยถูกน้อยผิดมากอะไรต่างๆเหล่านั้น ชีวิตก็อันตรายเพราะตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมตรงนี้แหละจ้ะ อันตรายมากๆทีเดียว แล้วก็นอกจากไม่เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเกิดไปดำเนินชีวิตผิดพลาดอะไรต่างๆก็ยิ่งอันตราย นี่แหละจ้ะ เพราะฉะนั้นการได้ มา อยู่ในร่มเงาบารมีของท่านอย่างนี้นี่นะได้ปฏิบัติตามคำสอนที่ท่านได้บรรลุนี่ เป็นประโยชน์ ต่อหมู่มนุษยชาติทุกๆคนทีเดียว แล้วก็โลกใบนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะจ๊ะไม่ใช่ เป็นความเพ้อฝันฟุ้งซ่านอะไรอย่างนั้น เพราะทุกคนเนี่ย ถ้ารู้ตรงนี้ตามที่ท่านได้บรรลุ และได้ปฏิบัติตามที่ท่านสอน ถ้าทุกคนพร้อมใจกันอย่างนี้เนี่ย เข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคน มีความสุขที่แท้จริงทุกคน โลกทำไมจะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะโลกใบนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับมนุษย์ทั้งหลาย ทั้งสิ้นในโลก แต่มนุษย์รู้เรื่องราวความเป็นจริงชีวิตเข้าถึงความสุขที่แท้จริงถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงได้เนี่ย อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงอะไรกันได้ทั้งสิ้น จะเปลี่ยนในวันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันไหนก็ได้ทั้งสิ้นแหละ ถ้าคำสอนนี้ไปถึงทุกๆคนในโลก และทุกๆคนในโลกให้โอกาส ตัวเองได้ ศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติจนกระทั่งมีประสบการณ์ภายใน มันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ แต่ให้โอกาสตัวเองไม่ปิดกั้นตัวเอง เพราะว่าคำสอนนี้ไม่ ขัดแย้งกับความเชื่อใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงความเชื่ออะไร เป็น ความรู้สากลที่ทุกคนในโลก สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ ดังนั้นคำว่าโลกสามารถเปลี่ยนแปลงได้นี่เป็นเรื่องที่ สามารถทำให้เกิดขึ้นจริงๆได้นะจ๊ะ โดยเริ่มต้นจากตัวเรานี่แหละ คือต้องมีกัลยาณมิตร ถ้าเราเป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวเองจนกระทั่งเราได้บรรลุธรรมตามท่านเป็นพยานยืนยัน ว่ามีจริงดีจริงเขาถึงได้จริง พอเราไปเป็นแสงสว่างเพื่อมนุษย์ ทุกคนในโลกอยากเข้าถึงความสุขที่แท้จริงกันทั้งสิ้น ไม่มีใครที่ไม่อยากเข้าถึงความสุข เพราะฉะนั้นเมื่อเรา ไปแนะนำเขา เขาปฏิบัติตามก็เข้าถึงได้ ถ้าเข้าถึงได้โลกก็เปลี่ยนแปลงได้นี่แหละจ้ะ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลย เป็นได้จริงๆดังนั้นเริ่มต้นอยู่ที่ตัวเราตรงนี้แหละ